ครับ สวัสดีครับพบกับอุ๊บวิริยะนะครับ วันนี้เราลงมาที่ใต้เลยครับ จังหวัดปัตตานีซิตี้มาอยู่กันที่ร้านซันก้ามปูอยู่ที่ถนนเจริญประดิษฐ์นะครับใจกลางเมืองของปัตตานีเลยเขาบอกว่ามีหลายสาขามากอาหารอร่อยนี่คือเจ้าของคุณเลยครับแนะนำตัวหน่อย
อ่าผมชื่อซันครับผม
คุณบอสบอสซันนะครับโอ้หล่อร่ำเลย
ใช่ครับ
เป็นคนที่นี่เหรอคะ
ใช่ครับ
โอ้เมนูอาหารน่าสนใจมากนี่ตายแล้ว มันว้าวอลังการมากเขาบอกว่ามีตั้งหลายสาขาที่กรุงเทพก็จะมีอ่าที่มีนบุรี ปากบาราสตูล มีกระบี่แล้วก็ยะลานะครับเนี่ยแล้วจะไปคุมได้ยังไงเนี่ยเออหรือเมียสี่คนคุมแต่ละร้าน ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้อ่ะขอดูเมนูอาหารก่อนนะชาไทยเป็นไงอาถาม
ใช่ ครับอันนี้เมนูแรก
นี่ signature ของร้านซันก้ามปูเขาบอกข้าวผัดลังกาสกัดใช่ไหมนี่เขาบอกว่าทีเด็ดมันมีเนื้อปูล้วนๆ
ครับผม
มีไข่ปู มีไข่ปลาอู้ตาย นี่ปูดอง น้ำจิ้มล้ำมาก นี่เขาเรียกปูอะไรครับปูอะไรครับ ปูอะไรเนี่ย
อันนี้ปูปูไข่ครับผม
ปูไข่นึ่งเหรอ นึ่งใช่ปูไข่นึ่ง
ปูไข่นึ่งสดครับผม
อ่านี่ปูนี่ปูตัวใหญ่ ทีนี้อะอะไรเอ่ยไอ้
หอยนางรมหอยนางรม
รากสดโอ้กินแล้ว fit and firm กว่า firm จะเยอะค่ะรับรองผัวเยอะเมียเยอะแน่อีนี้อะไรคะ
ฟิตแอนด์เฟิร์มครับ ใช่ครับ ยำเจ้าสมุทรครับผม
ยำเก้าสมุทร
เจ้าสมุทรยำเจ้าสมุทร
ยำเจ้าสมุทรและนี่
ยำรวมแซลมอนหอยนางรม
ยำรวมแซลมอนเอ๊ะอันนี้มาให้ทุกหน่อยน้ำอะไรเนี่ยมาถือหน่อยเลยด้วยมันคืออะไรมันเหมือนน้ำปลาร้าบ้านเราเลยนะมันคืออะไรครับ
ใช่เหมือนน้ำปลาร้ามากเลยครับ น้ำคือน้ำ
ซันก้ามปูคืออะไรครับ
น้ำปลาร้าของซันก้ามปูครับ
น้ำปลาร้าของภาคใต้ใช่ไหมนี่ต้นฉบับ
ต้มสุก
original เลยใช่ไหมครับโอ้รสชาติเป็นไงฮะ
ใช่แล้วครับ รสชาติแซ่บ
แซ่บ อร่อย
อร่อย
เหรอ
ครับผม
ถ้าขวดไม่ใหญ่วิไม่กินนะ <laughs> วิชอบใหญ่ๆยาวโอเคเลยแล้วก็ถือว่าที่นี่ร้านซันก้ามปูนะที่ถนนเจริญประดิษฐ์เปิดเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึงสามทุ่มนะครับ เจ้าของร้านใจดีนี่คุณซันนี่เห็นไหมแล้วภรรยาไม่มาหรอวันนี้ <laughs> ไม่ออกนะก็ครับเดี๋ยวเราจะกินให้อร่อย
อีกสองคนไม่มา
และอย่าลืมนะครับ มาอุดหนุนกันที่ร้านซันก้ามปูนะที่ปัตตานีบอกว่าเป็นแฟนอาหารพี่อุ๊บลดราคาด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ อาหารดีอร่อยบรรยากาศสะอาดมากสาวๆบริการดีน่ารักเจ้าของร้านก็สุดหล่อนะครับซันก้ามปูมีทั่วประเทศไทยนะครับ โอ้ตายแล้วนี้เราก็ถ้าเราตกงานเรามาสมัครเป็นแผนก พี อาร์
อ๋อไปขับแก๊ปมาเหรอครับ
การตลาด ขับแก๊ปแล้วเออไปขับไปขับแก๊ปปัตตานีไปส่งที่กรุงเทพนะครับ อย่าลืมนะครับซันก้ามปูนะครับนี่น้ำปลาร้าเรียกอะไรทีนะ
ครับ น้ำปลาร้าต้มสุกของซันก้ามปู
น้ำปลาร้าต้มสุกอ่าต้นฉบับแบบของปัตตานี
แบบปัตตานีเลย
อร่อยรับประกันคุณภาพ โอเคค่ะ
อ่ะโอเคครับ
ถ้าเกิดมีคนสนใจซื้ออะติดต่อทางทางทางไหนได้ครับ
โอเค
ติดต่อแฟรนไชส์ไหม
ครับเรียบร้อย
อ่ะอีกหน่อยอีกหน่อยอ่ะ